เอาละครับผมวันนี้เราก็จะมาพบกับบทเรียนกีตาร์ดีๆกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนเล่นการเล่นกีตาร์แบบ percussive guitar นะครับ ก็คือต่อยอดจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นการเล่น percussive guitar อีกในรูปแบบหนึ่งนะครับ percussive guitar ก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับ ก็คือการใช้กีตาร์เป็นกลองไปด้วยในตัวนะครับ ก็ ที่จะมาสอนวันนี้ก็จะเป็นการเล่น percussive ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ที่จะได้อยู่ในคีย์ C นะครับ จะมี2คอร์ดนะครับ ก็คือคอร์ด C กับคอร์ด F นี้นะครับ แล้วจังหวะที่เราใช้คือ แบบนี้นะครับ ก็คือให้เพื่อนตบ กระแทกนะครับ ตรงสันมือครับ เหมือนคลิปที่แล้วนะครับ กระแทกตรงสันมือครับ ไปที่ตัวกีตาร์อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ตบไปที่บริเวณด้านข้างของกีตาร์นะครับ แบบนี้นะครับ ให้ได้เสียงอย่างนี้นะครับ เริ่มแรกให้เพื่อนๆฝึกจังหวะนี้ไปเรื่อยก่อนครับ ให้มือขวานะครับจำริทึมนี้เอาไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไปก็จะ มาดูตรงส่วนของคอร์ดนะครับ คอร์ดที่เราใช้ก็จะเล่นเป็น คู่3นะครับ ก็คือมีตัวโน้ตตัว root กับ โน้ตตัวที่3ของสเกลนะครับ ก็คือ C ก็เริ่มตั้งแต่ สาย6เฟสที่8นะครับ แล้วก็สาย5เฟสที่7นะครับ แบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ฝึก hammer on นะครับ อันนี้มือขวาเราฝึกได้ใช่ไหมครับ แล้วก็มาฝึกมือซ้ายแทนเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้จะเมื่อยนิดหนึ่ง ก็ พยายาม ทำให้ได้นะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นคอร์ด F นะครับ คอร์ด F ก็เลื่อนจากตรงนี้มาอย่างละ1เส้นนะครับ เป็นอย่างนี้ เห็นไหมครับ จากตรงนี้ เป็นตรงนี้ จะเป็นคอร์ด F นะครับ อะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะเล่นอย่างนี้ครับ แบบนี้นะครับ ก็จะ hammer on นะครับ ไปเรื่อยๆ พร้อมกับ จะเล่นให้ดูช้าๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆฝึก มือขวาก่อนนะครับ ให้มือขวาเนี่ยจังหวะคงที่ก่อน แล้วก็ ให้เข้ามาเล่นมือซ้าย แล้วก็ ค่อยเอาสองอย่างนี้มารวมกัน แล้วก็ทำมันอย่างช้าๆก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถ้าได้ปุ๊บก็ค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ เพิ่มระดับความยากให้ตัวเอง ก็ วันนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะ สนุกกับการเล่นกีตาร์ในแนวนี้ครับ ไว้ถ้ามี เทคนิคอะไรดีๆ หรือว่ามีอะไรใหม่ๆมาก็ จะรีบนำมา เสนอให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วก็มีความรู้ไปด้วยกันนะครับ ก็ถ้าอธิบายตัวไหนไม่เข้าใจก็สามารถพิมพ์ถามได้ใน YouTube นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ